เจ้าของร้านเล่านาทีเอ๊ะจิรากรถูกลูกค้าต่อยยันมีการดูแลแต่เหตุเกิดขึ้นเร็วมาก จากกรณีคลิปไวรัลของเอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์ศิลปินหนุ่มชื่อดังวัย สี่สิบห้า ปีเจ้าของเพลงฮิตจากนี้ไปจนนิรันดร์ใจกลางความรู้สึกดีๆและระหว่างเราสองคน ถูกแฟนเพลงบุกต่อยขณะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในผับจนกลายเป็นประเด็นร้อนที่มีชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสนั่นโลกโซเชียลความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณร้าน Walk In แปดสิบแปด ถนนเลียบคลองสามตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมาพบกับนายพัฒนาชัยลำกะอายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าของร้าน พร้อมกับเปิดเผยว่า เมื่อคืนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ทางร้านได้มีการจัดคอนเสิร์ตของคุณเอ๊ะจิรากรซึ่งทางคุณเอ๊ะนั้นก็ได้ขึ้นไปร้องเพลงประมาณก่อนเที่ยงคืนซึ่งทางคุณเอ๊ะก็ได้แสดงไปตามปกติโดยมีชายเสื้อขาวซึ่งก่อนที่จะขึ้นไปทำร้ายคุณเอ๊ะนั้น ชายดังกล่าวได้ถือเครื่องดื่มที่เป็นแก้วช็อต แล้วก็ได้เดินมาด้านหน้าเวทีหาคุณเอ๊ะ จากนั้นเขาก็เดินไปแล้วก็เดินกลับมาอีกรอบซึ่งทางกาดก็เห็นแล้วว่าชายคนนี้เคยเดินถือแก้วไปดื่มกับคุณเอ๊ะแล้วครั้งสองครั้ง กาดก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องระวังชายคนนี้ แต่จังหวะที่เขาเดินมาแล้วจู่ๆก็เดินก้าวขึ้นไปบนเวที ซึ่งทางร้านก็มีระบบรักษาความปลอดภัยเหมือนที่ตนได้คุยกับทางกาดเอาไว้แล้ว คือลูกค้าหรือคนดูไม่สามารถขึ้นไปบนเวทีได้ ซึ่งทางกาดเห็น จึงได้ดึงตัวออกมาจังหวะที่ดึงตัวลงมานั้นคงมีอารมณ์โกรธจึงได้ผลักกาดแล้วหันไปต่อยคุณเอ๊ะเฉยโดยกลุ่มชายคนดังกล่าวมาด้วยกันทั้งหมดประมาณ แปดเก้า คนโดยกลุ่มชายคนดังกล่าวนั้นไม่ใช่ลูกค้าประจำที่ร้านแต่จองผ่านเพจมาแล้วเวลาเขาเข้ามาไม่ได้เข้ามาทีเดียว แปดเก้า คนแต่เดินมาทีละคนสองคนทยอยกันเข้ามาโดยทางคุณเอ๊ะนั้นร้องเพลงไปประมาณ สามถึงสี่ เพลงพอเพลงที่สามก็เห็นว่าชายดังกล่าวนั้นเดินเอาเครื่องดื่มไปชนกับคุณเอ๊ะแล้วซึ่งหลังจากเกิดเหตุทางร้านโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ทันทีแต่เนื่องจากวันนั้นคนเยอะมากซึ่งผู้ที่ก่อเหตุก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว โดยมีลูกน้องที่ร้านตามออกไปแต่เขาก็ขับรถไปเร็วมาก จึงทำให้ตามไม่ทัน จากนั้นตำรวจก็เข้ามาถึงแล้วก็เคลียร์พื้นที่มาจัดการภายในร้าน มาสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในเบื้องต้นได้ทำการนัดหมายไว้ว่าวันจันทร์ที่หกกุมภาพันธ์ ทางผมจะเดินทางไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับลูกค้าคนนี้ให้ถึงที่สุด เพราะทางร้านเปิดมาหกปีจัดคอนเสิร์ตมาแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ ศิลปินไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ส่วนทางด้านคุณเอ๊ะได้รับบาดเจ็บบริเวณกกหูซ้าย เป็นรอยแดงๆซึ่งน่าจะเกิดจากช่วงที่เขาเหวี่ยงแขนไปโดนซึ่งหลังจากเกิดเหตุตัวผมเองก็เดินเข้าไปหาคุณเอ๊ะที่ห้องรับรองเลยเพราะตอนที่เกิดเหตุผมเองไม่ได้อยู่บริเวณนั้นแต่เดินอยู่รอบๆร้านแล้วก็มีเด็กวิ่งมาบอกผมจึงได้เดินตามเข้าไปหาคุณเอ๊ะที่ห้องรับรองศิลปินไปถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรและก็ขอโทษเขาซึ่งเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากซึ่งตอนนี้ทางร้านก็ได้ทราบชื่อลูกค้าคนดังกล่าวแล้วทั้งชื่อทั้งนามสกุลและเลขบัตรประชาชนที่อยู่ทั้งหมดก็ทราบแล้วเจ้าของร้านกล่าว ต้นสังกัดเอ๊ะจิรากรโพสต์ประณามมือต่อยบนเวทีเผยผลตรวจร่างกายนักร้องหนุ่มต้นสังกัดของเอ๊ะจิรากรนั้นโพสต์ประณามมือต่อยบนเวทีเผยผลตรวจร่างกายนักร้องหนุ่มเจ็บเล็กน้อยลั่นจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ก่อเหตุจนถึงที่สุดเมื่อวันนี้ครับผู้สื่อข่าวนั้นรายงานว่าหลังเกิดเหตุการณ์สุดช็อกแฟนเพลงรายหนึ่งขึ้นไปบนเวทีก่อนชกหน้าเอ๊ะจิรากรนักร้องชื่อดังขณะขึ้นคอนเสิร์ต ก่อนที่การ์ดของร้านจะเข้ามาห้ามซึ่งทางนักร้องหนุ่มเตรียมเข้าแจ้งความดำเนินคดีด้วย ล่าสุดนั้น ME Records ซึ่งเป็นต้นสังกัดของนักร้องหนุ่มเอ๊ะจิรากร ก็ได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวรวมถึงอาการบาดเจ็บหลังไปตรวจร่างกาย โดยได้ระบุว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอ๊ะจิรากรศิลปินในสังกัดค่าย ME Records หรือถูกทำร้ายร่างกายขณะทำการแสดงบนเวทีที่ร้านแห่งหนึ่งย่านคลองสามจังหวัดปทุมธานีเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนนี้ศิลปินหนุ่มเอ๊ะจิรากรได้เข้ารับการตรวจร่างกายแล้ว มีบาดเจ็บเล็กน้อยทางค่ายขอประณามการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับศิลปินผู้ให้ความสุขบนเวทีและจะดำเนินการทางตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดจนถึงที่สุดหากมีอัปเดตจะแจ้งให้ทราบในลำดับต่อไปและนี่ก็เป็นการแถลงการของค่าย ME Records ครับซึ่งเป็นต้นสังกัดของนักร้องหนุ่มอย่างเอ๊ะจิรากรครับได้ออกมาโพสต์ประณามการกระทำดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับศิลปิน